ทุกคนฟังนะคะ งานวันนั้นไม่มีเอม เอมไม่เคยเจอพี่ตั๊กแตน
หนูไม่เคยเจอพี่เลย หนูจะบอกในส่วนของหนูว่าหนูไม่เคยเจอพี่เลย แล้วก็งานวันนั้นที่ไปเล่นไม่มีหนู ไปยืนเบะปากก็ไม่ใช่หนู พี่รู้ไหมหนูโดนผลกระทบ หนูโดนด่า แล้วคนแชร์ออกไป คนแชร์ด่าหนูที่ หมาอยู่แล้ว เมื่อไหร่มันจะดับสักที มันเป็นคนอย่างนี้ หนูโดนด่าทำไม
คนเราเกลียดกันต้องไม่ยุ่งกัน และต่อจากนี้หนูก็จะไม่ยุ่งกับพี่เลย ต่อจากนี้หนูเจอพี่ชัดเจนนะคะ หนูไม่ไหว้
อืม
เพราะเกลียดกัน
ต้องไม่ไหว้กัน
ไม่ไหว้กัน ไม่ยุ่งกัน
แล้วไม่ต้องยุ่ง
ประเด็นคือมีคนบอกว่า พี่ท็อปก็พูดกับจ้านี่แหละว่ามันเกิดจากที่ว่าประเด็นไปงานด้วยกันสามเบอร์ มี ลำไย มีจ๊ะ มีตั๊กแตน สามเบอร์ที่อุทัยนะคะที่บ้านปั้นงามนะคะแล้วแล้วประเด็นคือคนบอกว่าวันนั้น จ๊ะ ไปเบียดคิวพี่แตนเพราะพี่แตนมีโพสต์มีคอมเมนต์นะคะกับเพื่อนสาวว่า เพื่อนสาวในวงการท่านหนึ่งนะคะว่าเพื่อนสาวในวงการท่านหนึ่งบอกว่า
เดี๋ยวแม่เขียนเรียกก่อน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่าแล้วเขาก็คอมเมนต์ตอบเพื่อนสาวเขาว่าระวังไปเจอมันขอขึ้นก่อนพอไม่ได้แล้วมันก็ด่านะจ๊ะเพื่อนนี่นะจ๊ะอันนี้คือเฟซที่พี่แตน คอมเมนต์เพื่อนนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแสดงว่าเป็นเรื่องนี้ฟังนะคะถ้าเป็นเรื่องงานนี้ ย้อนไปวันนั้นคือวันที่แปดเมษายนหกหก ให้ดูลายเจ้าภาพนะคะความชัดเจนนะคะถ้าไหนที่จ๊ะพูดไม่จริงพี่โต้น้องได้เลยถ้าพี่ไม่อยากโต้โซเชียลพี่โต้หนูทางศาลได้เลยจ๊ะไปถึงประมาณสิบโมง ไปถึงปุ๊บ เจ้าภาพเดินมาบอกว่า ขอให้น้องลำไยขึ้นก่อนได้ไหม
ใช่เพราะน้องมีงานตอนเย็น
เพราะน้องมีงานสามงานเราก็เลยว่าได้พี่ให้น้องขึ้นก่อนเลย นะคะ พระสวดเสร็จสิบเอ็ดโมงคิวแรกสิบเอ็ดโมงครึ่งซึ่งคิวแรกคือจ๊ะค่ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งเลิกเที่ยงครึ่งนี่นะคะ เห็นไหมคะทุกคนชัดเจนนะคะ เจ้าภาพเดินมาบอกเราว่า ให้น้องขึ้นก่อนได้ไหมน้องลำไยแล้วบอกได้พี่เพราะเดี๋ยวลำไยมาไปเล่นงานบวชต่อแล้วก็มีมีสองงานที่ต่อ พอลำไยขึ้นเสร็จนักดนตรีเรากำลังจะขึ้นไปเซตต่อลำไย เป็นเรื่องเป็นราวค่ะ เป็นเรื่องเป็นราวแต่ไม่ได้มีการทะเลาะกันหลังเวทีหรืออะไรหรือจ๊ะก็ไม่ได้เจอพี่แตนเพราะว่าจ๊ะเนี่ยไม่ได้อยู่หลังเวทีจ๊ะอยู่ในบ้าน ในบ้านของเจ้าภาพฟังนะคะจ๊ะอยู่ในบ้านนะคะจ๊ะไม่ได้เจอพี่แตนเลยไม่เจอพี่แตนเลยแม้แต่นิดเดียวเห็นแค่ตอนบนเวที มารู้อีกทีอ่ะกำลังจะขึ้นจะขึ้นวงที่สองเจ้าภาพเดินมาบอกว่า พูดพูดคำนี้เลยได้ไหมคะว่าพี่แตนจะขึ้นก่อน เราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้พี่แล้วหนูจะไปงานทันไหมวะเพราะหนูเล่นชลบุรีชลบุรีจะเล่นเที่ยงคืนจริงค่ะแต่วันนั้นแปดเมษาเป็นวันแรกที่จะร้องยังมีแดด ไปดูนะคะจะต้องไป sound check ค่ะ ต้องไป blocking แดนเซอร์ค่ะไปย้อนดูได้หมดเลยสิ่งไหนที่จะพูดไม่จริงที่รักเตรียมด่าจะได้เลย พอเจ้าภาพบอกว่าพี่เดินไปขอแล้วตั๊กแตนเขาจะขึ้นก่อนเราก็เลยบอกว่าอ๋อพี่โอเคงั้นพี่แตนขึ้นไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่างนี้ถ้าพี่แตนเล่นชั่วโมงหนึ่งหนูก็หนูก็ต้องตัดเวลาของหนูออกแค่นั้นเองเราพูดแค่นี้จนเจ้าภาพอะสงสารเรานะและพูดบอกว่า จ๊ะเอางี้ก็แล้วกันจ๊ะนั่งกินไวน์เฉยๆก็ได้ไม่ต้องร้อง และเดี๋ยวกลับเลย อันนี้พูดเรื่องจริงนะคะ และวันนี้เจ้าภาพอะพูดกับพูดกับผู้จัดการจ๊ะเนี่ยว่าถ้ามันยังไม่จบเนี่ยเขาจะออกมาพูดเองว่าคิวแรกคือจ๊ะประเด็นสอง โจเดี๋ยวเอาอันนี้มา
แดนเซอร์
แดนเซอร์
หลัง
อ่ะเอานี่ก่อนนี่ก่อนพี่แตนโพสต์ว่า กระเทยเนี่ยเชื่อนักร้องลูกทุ่งคนนี้เพื่อนทำตัวเชี่ยๆไม่เคารพรุ่นพี่พี่ขาวันนั้นมีสามเบอร์มีลำไยมีหนูมีพี่หนูก็ไม่ได้เจอไอ้น้องลำไยลำไยก็ไม่ได้ไหว้หนูหนูก็ต้องโกรธน้องไหมไม่เลยนะ พี่เราไม่ได้เจอกันหนูไม่ได้เจอพี่วันนั้น แต่งานอื่นที่หนูเจอพี่หนูไหว้พี่ตลอดพี่คะ ที่พี่บอกว่าพี่อยู่มายี่สิบปีอ่ะพี่ต้องมีความชัดเจน อันเนี้ยทุกคนอ่านแล้วมองว่าเป็นจ๊ะ ทุกคนอ่านแล้วมองว่าเป็นจ๊ะ จ๊ะไม่ได้รู้วันที่สิบสองมิถุนายนนะ
เพิ่งรู้เมื่อเช้า
จะจะเพิ่งมารู้เมื่อเช้าเพราะคนส่งหาจ๊ะหมดเลย ว่าพี่โพสถึงหนู หนูเลยงงว่าประเด็นเลยนะคะพี่แตน หนึ่งเรื่องคิวจ๊ะพูดไปแล้วจ๊ะคือคิวแรกแต่วันนั้นสรุปจ๊ะคือขึ้นขึ้นคิวสุดท้ายนะคะประเด็นคิวไม่น่าใช่ละ ประเด็นแดนเซอร์ก็ไม่น่าใช่เพราะทางเราเนี่ยไม่เคยมี ไม่เคยมีตอบโต้เลยใครที่เห็นว่าแดนเซอร์จะไปตอบโต้หรืออะไรยังไง ที่รักแคปมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจ๊ะจะจัดการลูกน้องจ๊ะด้วย นะคะ แต่ประเด็นที่พี่พูดเนี่ยพี่บอกว่า หนูกับพี่สาวหนูเนี่ยไปเสี้ยมคนนู้นคนนี้ให้เกียรติพี่พี่หนูกับพี่ เราไม่ได้ทะเลาะกันหนูจะไปเสี้ยมคนอื่นว่ายังไงและคนที่พี่บอกว่าหนูไปเสี้ยมอ่ะพี่เอาคนนั้นมาเลยอย่าพูดคำว่าเขา เขาคือใคร คือใครเอาชื่อมาเลยพี่ นะคะ นะคะ ประเด็นประเด็นนี้ไม่มีนะคะพี่หนูไม่เคยพูดเรื่องพี่ ขนาดพี่อ่ะหนูปกติหนูติดตามพี่ใน Instagram จริงปะไอจีอ่ะแล้วพี่กดให้หนูเลิกติดตามอ่ะหนูยังไม่บอกใครเลยนี่หนูบอกตอนนี้พร้อมทุกคนเนี่ยถ้าไหนที่มันไม่จริง พี่โต้มาเลยพี่จะโต้ผ่านโซเชียลหรือพี่จะไปโหนกระแสได้หมดได้หมดได้หมดหรือพี่จะ กระบวนการ ทางกฎหมายยินดีค่ะมาเรื่องเอม พี่โพสต์ล่าสุดอะพี่รู้ไหมว่ามันได้รับผลกระทบ จะไม่เคยเจอ feel ที่ จะเป็นเพื่อนกับเอมมาเนี่ยเจ็ดปีอะ กูไม่เคยเห็นเพื่อนกูร้องไห้แบบนี้เลยเมื่อวานเนี่ยจ้าอยู่อ่างทอง อยู่ๆเพื่อนกูโทรมาร้องไห้โหมาก มันอึดอัด คนด่ามันแบบเหมือนมันไปทำอะไรอะทุกคนคนก็ด่าจ้าเหมือนกันนะด่าด่าแบบ ด่าแบบเหมือนเราเลวมากอะแต่ฉันทำอะไรแค่ภาพพวกฉันดูแรง คุณก็ด่าพวกเราแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ เอมเกี่ยวอะไรเอาแค่นี้ วันนั้นกระแสหลายคนบอกว่า วันนั้นศิลปินสามคนสามเบอร์ จ๊ะ ลำไย ตั๊กแตน เคลียร์กันได้แต่เอมเนี่ยแต่เอมเนี่ยรู้สึกไม่พอใจเพราะรอนาน ทุกคนฟังนะคะงานวันนั้นไม่มีเอม เอมไม่เคยเจอพี่ตั๊กแตน
หนูไม่เคยเจอพี่เลย หนูจะบอกในส่วนของหนูว่าหนูไม่เคยเจอพี่เลย แล้วก็งานวันนั้นที่ไปเล่นไม่มีหนู ไปยืนเบะปากก็ไม่ใช่หนู จะบอกว่าอีมาร์กหน้าเหมือนหนู อันนั้นมันได้ แต่ถ้าพี่ไปบอกว่า นึกออกปะถ้าบอกว่าหนูหน้าเหมือนอีจะอีมาร์กหน้าเหมือนหนูเนี่ยเข้าใจผิด แต่พี่ไปมีแชทลับจากไหน พี่ไปดูหน้าเฟซหนูหนูด่าการเมืองทุกวัน
อันนี้เรื่องจริงนะคะ นี่เรื่องจริงนะคะ
หนูด่าทุกวันทุกวันจริง ๆ พี่จะมาโยงคนนั้นคนนี้มาเป็นอันนี้ไม่ได้ พี่รู้ไหมหนูโดนผลกระทบ หนูโดนด่า แล้วคนแชร์ออกไป คนแชร์ด่าหนูที่ เมื่อไหร่มันจะดับสักที มันเป็นคนอย่างนี้ หนูโดนด่าทำไม
หนูจะบอกว่าการที่พี่โพสต์แบบนั้นอะผลกระทบอะมันมาตกอยู่พวกหนูอะ วันหนึ่งเต็มๆที่พวกหนูไม่ตอบโต้เลยนะ แต่ไม่ใช่หนูไม่รู้สึก หนูได้แค่พูดว่า ใครทำยังไงขอให้มันได้อย่างนั้น แค่นั้น หนูก็ยังยืนยันนะคะพี่ คนเราเกลียดกันต้องไม่ยุ่งกัน และต่อจากนี้หนูก็จะไม่ยุ่งกับพี่เลย ต่อจากนี้หนูเจอพี่ชัดเจนนะคะหนูไม่ไหว้
อืม
เพราะเกลียดกัน
ต้องไม่ว่ากัน
ไม่ไหว้กันไม่ยุ่งกัน
แล้วไม่ต้องยุ่ง แล้วไม่ต้องพูด ไม่ต้องโพสต์
หลังจากนี้พี่จะโพสอะไรนะคะ ถ้าพี่รู้สึกว่าข้อไหนที่เป็นข้อโต้แย้งว่ามันไม่จริงอันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่พี่เอาละงัดหลักฐานมาเลยเลิกได้แล้วอีพวก โพสย่อโพสนู่นโพสนี่มันนั่นเลิก เลิกโพสย่อแล้วเลิกขายของเลิกค่ะ
เออ
เลิกค่ะพี่โพสจริงเลยค่ะพี่เพราะคนอื่นมาโดนผลกระทบพวกหนูไม่ได้ผิดหนูไม่เคยทะเลาะกับพี่ พี่บอกว่าหนูไปด่าพี่พี่หนูไปด่าพี่ หนูถามหน่อย เมื่อไหร่ใครมาบอก และที่ลูกลูกน้องพี่มาด่าลูกน้องหนูไม่ใช่หนูไม่เจ็บนะแต่หนูรู้สึกแค่ว่า เดี๋ยวมันจะเงียบ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ลูกน้องพี่โพสต์ด่าลูกน้องหนูสิ่งที่พี่โพสต์และกระทบหนูเจอกันยาวค่ะพี่ทะเลาะกันมันต้องยาวเลยพี่ โอเคนะพี่จบนะคะถ้าพี่ไม่จบ โต้มาเลยโต้มาโต้มาเอางี้พี่ไม่ต้องโต้ฝั่งพี่ฝั่งหนูไปเจอกันโหนกระแส เอาเจ้าภาพไปด้วย เอาอะไรไปอีกเอาใครไปอีกจะเอาใครอีกที่มันอยู่ในเหตุการณ์ มีอีกไหม เอาไปให้หมดนะคะจบนะคะพี่